สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโยไกซาก้านะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Mc Oat นะฮะที่ช่อง YouTube ช่องนี้ เอ็ม ซี เว้นวรรค O นะฮะ ก่อนอื่นเราก็มาดูกันนะครับสำหรับวันนี้มีการอัปเดตอะไรเข้ามานะฮะ ไปกันที่โมบิลัมกันเลย กิจกรรมฉลองอัปเดตตัวละครใหม่มูฮู มูฮู ต้องเรียกยังไงฮะ มูหู ฮอนคู่ฮู เอางี้แล้วกันนะฮะ ไป เรามาดูครับกิจกรรมแรกฮะไปตามหาตัวละครใหม่กันเถอะ มูฮูนะจ๊ะ กิจกรรมที่สองนะครับเพิ่มอัตราสุ่มตัวละคร ตัวละครก็ตั้งแต่ระดับอัศวินและตัวละครโบราณนั่นเองนะฮะ ในส่วนของกิจกรรมที่สามการสร้างรูปแบบใหม่แน่นอนนะฮะกิจกรรมนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับผม กิจกรรมที่สี่การใช้ผลึกดาว เมื่อใช้ผลึกดาวทุกๆ หนึ่งพันสองร้อย ชิ้นในร้านค้าสุ่ม แจกทันทีนะครับใบสุ่มตัวเลขนะฮะหกดาวนะครับ ใบสุ่มตัวเลขหกดาวไป เราอย่าดูตรงนี้เลยมันไม่ค่อยสะใจนะฮะเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าเนาะ ไปครับผม ไปที่ห้องทดลองของจินนั่นเองนะฮะ โดยเขาก็จะบอกว่าการสร้างนะครับต้องใช้เลขที่เหมือนกันนะฮะ จำนวนสองตัวนะครับบวกกับเงินอีก สามแสนนะฮะ เรามาดูเลขยอดฮิตกันดีกว่า เลขยอดฮิตจะเป็นไป จะเป็นใครไปไม่ได้ฮะต้องขออภัยฮะที่พูดผิดพูดถูกนะฮะก็คือมูฮูนะครับหกดาวนี่ฮะต้องเป็นเลขสิบเท่านั้นนะครับ เลขสิบถึงจะได้นะฮะเลขสิบ สองตัวแล้วบวกเงินอีก สามแสนนะครับมูฮูจะมา เรามาดูกันนะฮะในส่วนของเลขหนึ่งจะเป็นแม่ทัพเทพนะครับ ตัวที่ผมอยากได้ก็จะมีแม่ทัพเทพเนี่ยฮะ มูฮูสิบใช่ไหมน้องเงือกสิบเอ็ดนะครับบาเรล บาเรลนี่สิบสองนะฮะ โอเคอยากได้แค่นี้แหละ หนึ่ง สิบ สิบเอ็ด สิบสองครับถ้าอยู่ในแรงค์นี้จะโอเคมาก เราไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่าฮะเดี๋ยวก่อนนะก่อน ต้องพาเพื่อนๆไปดูฮะสำหรับทุกคนในวันนี้นะครับ ยังไม่ได้เปิดแพ็คนะฮะเขาจะแจกมานะครับหนึ่งอัน หกดาวหนึ่งอันผมได้หมายเลขสิบสามนะฮะเป็น lucky number นั่นเองนะครับผมสิบสามของผมนั่นก็คือเจ้าไรนั่นเองนะฮะ เนี่ยขอปรับเป็นทีมสามก่อนแล้วกันก่อนที่จะไปโซโล่กันนะฮะ ยังไม่พอครับยังไม่พอ ต้องปรับ interface อีกครับผม ไปที่ตั้งค่านะครับ ขออนุญาตพาเพื่อนๆไปเที่ยว Korean นะฮะ เปลี่ยนเป็น language Korean ทันทีเลยนะครับ หลังจากที่ครั้งที่แล้วเราไม่ได้ไรนะฮะ ครั้งนี้เราจะมาหามูฮูกันนะฮะ ความเชื่อมั่นของผมก็เช่นเดิมนะครับ การตามหานะฮะ โดยต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าผมได้เปิด test ไปในช่วงตอนเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ สองแพ็คด้วยกันนะฮะ เพราะฉะนั้นเรามาดูผลึกกันดีกว่า เหลือเท่าไหร่ โดย หนึ่งพันสองร้อย ผลึกเนี่ยก็เท่ากับ สี่ แพ็คนะครับ ผมเปิดไปแล้ว สอง เพราะฉะนั้นผมจะเปิดทั้งหมด หก แพ็ค หก แพ็คคูณ สาม พันแปดร้อย ผลึกนะครับ ไปเราไปดูกัน ว่า rate เขาสุดยอดแค่ไหนนะฮะ ต้องขอบอกว่าเมื่อเช้าที่ลอง test ดูนะครับ ตัวม่วงมากระจายนะฮะ ระดับอัศวินนั่นเองนะครับ เอามายองอยู่ด้านหลังแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็ปล่อยไปนะฮะ ไม่สนใจนะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะฮะ แพ็คแรกนะครับ ขอแจ่มๆนะจ๊ะ แพ็คแรกนี่ขอแบบไม่สคริปต์นะครับ เรามาดูกัน จะมีสีสันอะไรไหมฮะ เขากดผิดหรือนี่ ใช่ เขากดผิด ตายแล้ว <laughs> ต้องขออภัยนะ โอ้ ไปกดกดขวา โอ้ย ขอโทษ ขอโทษครับ เพื่อนๆ ไม่เป็นไรฮะ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ พันแปดร้อย ผลึก เราไปกันเลยครับ โดยที่โมโหครับ กดสคริปต์ซะเลยฮะ นั่นไงครับ ม่วงมาสองนะฮะ บอกแล้วว่า rate เขามีจริง นี่ครับเพื่อนๆ ว้าว เดสต้าก็มาเยอะนะครับ ไปกันที่แพ็คที่สองครับ หกร้อย ผลึกฮะ เออ ลืมกด skip ครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ไป ไปกันที่แพ็คที่สามนะครับ อย่าลืมครับ หมายเลขที่เราต้องการ หนึ่ง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ โอ้โห หนักกว่าเดิมนะครับ เพื่อนๆหนักมาก ขอบอก โรยกันเข้าไป ไปกันที่แพ็คที่สามนะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังเหมือนเดิม แพ็คที่สามมีม่วงแค่สองตัวนะครับ แพ็คที่สี่ครับ เราแบบ slow motion กันดีกว่าเนาะ จะรีบไปไหน โอ้แพ็คที่สี่เจ็บปวดรวดร้าวนะฮะ อะไรเนี่ย มากันเยอะจริง อ๋อ แพ็คที่สี่ไปแล้วฮะ เรามาดูตรงนี้สักนิดนะครับ ใช้สูตรครับ <laughs> อย่าลอกเลียนแบบนะฮะ ไป จะเห็นได้ว่า interface นะครับ แม้เราจะปรับเป็นภาษา Korean ก็ในนะฮะ ก็ยังจะเป็นภาษาไทยอยู่นะครับ ต้องบอกว่าทีมงานน่าจะลืมหรือเปล่าตรงนี้นะฮะ ไปครับ แพ็คที่ห้า เหลือสองแพ็คสุดท้ายนะครับ วนขวามั่งแวบ อ่า มีม่วงมาหนึ่งแล้วครับ บอกขอทองให้ม่วงนะ ไรมาแล้ว ได้ทำไรจุติแล้วนะฮะ มาที่แพ็คสุดท้ายกันนะครับ แพ็คสุดท้าย มา เขาว่ากันว่าแพ็คสุดท้ายนี่มันจะมีดีฮะ นั่นไง เหมือนเดิมอีกแล้วนะฮะ โอเคครับผม ก็จบกันไปนะฮะ แพ็คสุดท้าย ผมก็ต้องได้ตรงนี้มาสองอัน นะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะฮะ ต่อไปที่ห้องทดลองของจริงก่อนเลยนะครับ ไปที่การสร้างนะฮะ มาเคลียร์ก่อน เคลียร์ช่องก่อน ยาวกันไปครับผมเพื่อนๆ โอ้โห เอาอีก ใครจะมาจัดมา หมดยังหมดยัง อืม สักคิวบัต เอาละครับ ถึงช่วงที่รุ้นระทึกกันแล้วนะฮะ หนึ่ง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับเพื่อนๆ หนึ่ง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่ะ หนึ่ง เอาใกล้ๆเลยฮะ สิบห้า โอ้โห ไกลมากเลยครับเพื่อนๆ ไปครับ สิบห้า อีกไหม หรือ สิบสาม สิบห้า ครับ สิบห้า ตัวอะไรครับเพื่อนๆ ไปดูกัน สิบห้า เดี๋ยวนะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอเกอร์นั่นเองนะฮะ โอ้ย เซ็งเลยฮะ แต่ไม่เป็นไรฮะ ทำครับผม เรียบร้อยครับ ได้โอเกอร์หกดาวมานะฮะ เรายังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับ เราจะทำการสริติชึ่งกันนะฮะ ระหว่างชงอีและเจ้าคีโร่ของเรานะครับ อสูเรียวของผมจะเป็น เดี๋ยวนะ เอางี้ดีกว่า ผู้ชายมาก่อนผู้หญิง ไป ไปดูกัน พร้อมแล้ว เจ็บไปด้วยกันนะฮะ ใครจะมา เจ้าคุเองฮะ โอ้ยแหลมเลยฮะ งานนี้ต้องขอบอกว่า ทำอะไรไม่ได้แล้วฮะ นอกจากว่า อยู่ไหนน้องคุ จัดไป ก็เรียบร้อยไปนะครับ สำหรับซูซาคุบวกสองไปนะครับ จริงๆแล้วตัวทองผมยังมีอีกนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกัน มีซนๆเข้ามา อ้าวเฮ้ยทำไมหมด อ๋อ อันนี้มันอยู่ในช่วงข้ามนั่นเองฮะ เปิดตัวฟรีไป ซีเรียส ไปดูที่ตัวละครกันนะครับ อ้าว ได้อะไรเนี่ยรางวัล หกหมื่นก็ยังดีครับ โอ้ สี่หมื่นแปด มีอะไรอีกไหม หมดแล้ว โอเค แล้วออกมาทำไม จะพาเพื่อนๆไปดูตัวละครกันนะฮะ ในส่วนสรุปกันดีกว่าว่าเราได้อะไรมาบ้างมาดูการเกลือกันนะครับ เกลือที่ออกมาก็ตามนี้เลยนะฮะ เจ็บปวดกันไปนิดนึง แต่ก็คุ้มนะ ได้ตัวทองมาหนึ่งตัว สำหรับ หนึ่งพันแปดร้อย ผลึก แล้วก็จะได้ทำไลท์ด้วยครับ ไลท์ก็เตรียมตัวจุตินะฮะ เพราะไลท์ผม สามสิบแปด อยู่ แล้วตัวทองที่ค้างไว้ก็คือชงอีที่ผมเอาไปผสมเมื่อกี้นี่เองฮะ รู้สึกเขาอยากให้ผมสร้างมากเลย ผมก็ผสมทิ้งเรื่อยเลยนะฮะ อนุบิสก็ สี่สิบ ได้แล้ว แต่ยังไม่มีเวลาทำเลยนะครับ ไหนๆแล้วไปผสมม่วงเล่นกันดีกว่านะจ๊ะ <laughs> บาบายากะ กับ แมกนอส มาเป็น ซักคิวบัส ซักคิวบัส กับ โอ้ยไม่เอา เก็บไว้ก่อน ผมว่าผมจะทำเนี่ย เอราอุสเนี่ยครับผม ไปเลย แมกนอส มาเป็น โจ๊กเกอร์ หกดาว มีใครอีกไหม มา แมกนอสกับราชา พี่เสือก็มา มีใครอีก เดดไนท์ผมว่าผมจะทำอยู่นะ ยังไงดีเนี่ย เพื่อเพื่อนๆ มาไม่เอาเก็บไว้แล้วกัน <laughs> ต้องขออภัยนะฮะ อีกอย่างเงินก็ใกล้หมดแล้วด้วย นะ ผสมตัวทองนะครับ เก็บไปฮะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับ interface เป็นภาษาไทยก่อนนะฮะ แล้วเราจะไปดูกันการอัปเดตว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาในส่วนของการผจญภัยนั่นเองนะฮะ อ่า คราวนี้จำได้ครับไม่พลาดนะฮะ ในส่วนของภาษาไทยก็คือช่องที่สองนั่นเองนะครับ หลังจากพาเพื่อนๆไปเที่ยวเกาหลีกันแล้วนะฮะ ต้องบินกลับประเทศไทยแล้วนะครับ โดนถีบกลับมาฮะ ไม่ได้ตัวทองเลยนะครับ จะบอกว่าไม่ได้ก็ไม่เชิงนะฮะ เพราะว่าได้โอเกอร์มาแต่ผมว่ากิจกรรมนี้โอเคมากเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันใช้เลขแค่สองตัวเอง ดีกว่าการใช้หนอนถึง ห้าหก ตัวเหมือนสมัยก่อนนะฮะ ถือว่าเป็นการลุ้นโชคเสี่ยงโชคที่ดีมากนะ ไปที่โมบิรัมอีกสักรอบนะครับ มาดูกิจกรรมที่เหลือกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจนะครับที่นำเข้ามาขายนะครับผม ในส่วนของใบสุ่มตัวละครอัศวินหกดาวนะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะมีใบเลือกวัตถุดิบสร้างไม่ใช่ไม่ใช่ มันจะมีอันนึงนะครับเพื่อนๆที่สามารถเลือกอัศวิน เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวละครระดับโบราณนะครับ หกดาวเลยนะ ใบเลือกอุปกรณ์ ใบสุ่มนักล่าอัศวินไม่ใช่ เซตโบราณไม่ใช่ โยไกอัศวินหกดาวไม่ใช่ นี่นักรบเทพปีศาจหน้านี่ครับ ใบสุ่มตัวละครโบราณหกดาวนะครับ มีเลือกไหม ไม่มีนะฮะ มีแต่สุ่มนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวดูราคาสักนิดนะฮะ เดี๋ยวเข้าเข้าไปดูในเกม มากิจกรรมฉลองอัปเดตตัวละครใหม่มูฮู กิจกรรมที่เก้านะครับผม รับห้าผลึกทุกครั้งที่ส่งค่าเกียรติยศให้เพื่อนที่สถานะสูญหายกลับมาอีกแล้วนะครับ กิจกรรมที่สิบมาเลื่อนขั้นตัวละครกันเถอะได้รับสี่สิบผลึกดาว ว้าว กิจกรรมที่สิบเอ็ดนะฮะผสมหินเลื่อนขั้นลดราคาครึ่งหนึ่ง โอเค ตามหาอยู่เนี่ย กิจกรรมอารีนาสิบรอบรับทันทีหนึ่งร้อยผลึกดาว กิจกรรมไม่จำกัดด่านใดดันเจียนรายวันก็ลดราคาลงมานะครับ กิจกรรมต่อมา รอบการเล่นสูงสุด สามสิบ ห้าสิบ และ หนึ่งร้อย ในการผจญภัยนะ ระดับความยากตั้งแต่ปกติขึ้นไป สามสิบ รอบได้ตำราโยไกสิบสองเล่ม ห้าสิบ รอบใบซุ่มหินเลื่อนขั้นสี่ดาว ร้อยรอบใบซุ่มหินเลื่อนขั้นห้าดาว มีโอกาสได้ทั้งคูณสองและคูณหนึ่งนะครับ หรือเปล่า อธิบายถูกหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าน่าจะใช่นะ เพราะว่ามีวงเล็บคูณสองและคูณหนึ่งด้วย มาในส่วนของภาษาอังกฤษ โอเคครับ เหมือนกัน ดาว ticket คูณหนึ่ง ก็คือได้รับสองชิ้นนะครับ แต่คือหนึ่งครั้งนะครับ โอเค ภาษาไทยอาจจะงงนิดนึง มาดูอังกฤษปุ๊บเป๊ะเลยนะฮะ เนี่ยครับ ห้าสิบรอบก็คือได้หิน อัปเกรดสี่ดาว สองอัน แล้วก็ร้อยรอบหินอัปเกรดห้าดาว สองอัน เช่นกันนะฮะ มีอะไรอีกไหม อืม น่าจะหมดแล้วนะ เพราะว่าวันนี้อัปเดตกันแบบว่าหอมปากหอมคอฮะ ในตัวละครที่เข้ามาใหม่นะครับ เราไปดูตัวละครที่เข้ามาใหม่สักนิดนะครับ อยู่ไหน อยู่ไหน มูฮู มาแวว ไปดู stat ของเขานะฮะ ที่เลเวล สามสิบ กันดีกว่าเพื่อนๆเลือดอยู่ที่ หกหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะฮะ ไปดูวิชากันหน่อย โจมตีศัตรูแถวหน้าหนึ่งตัว จันทาโลหิตกวาดศัตรูแถวหน้าไปอยู่ที่เดียวกันแล้วโจมตีด้วยพลังโจมตีเท่ากับ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ทำให้ติดสถานะกักกันเป็นเวลา เจ็ด วิ คำสาปแห่งเลือดโจมตีด้วยพลังโจมตีเท่ากับ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ศัตรูแถวหน้าทำให้ติดสถานะเผยจุดอ่อน เป็นยังไง เผยจุดอ่อน เป็นเวลา สิบสอง วิ สถานะเผยจุดอ่อนทำให้ความเสียหายได้รับเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เซเว่นไนท์ก็มานะครับ ล้างสมอง ล้างสมองพันธมิตรที่มีกำลังสูงสุด มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้านทาน debuff และทำให้ต้านทานสถานะล้มกับลอย พันธมิตรที่ถูกล้างสมองจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เป็นเวลา ห้า วิ ห้า วิเหรอ แต่ถ้าโดนใบก็ แต่เขาบอกว่าต้าน debuff อยู่แล้ว work work ล้างสมองโดยสมบูรณ์ ต้านทานล้มและลอยทุกครั้งที่ศัตรูฟื้นฟูเลือด และจะสร้างความเสียหายให้ศัตรูเท่ากับ สองหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ ของพลังโจมตี เฮ้ย โหด โหดเอาการนะเนี่ย มาดู skill สุดท้ายของเธอนะฮะ ราชินีแห่งความพินาศ เมื่อโจมตีปกติมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูเลือดเท่ากับ ห้าพันห้าร้อยยี่สิบ และเมื่อโจมตีจะมอบ debuff ลดพลังป้องกันลง สี่สิบ ให้ศัตรูทุกๆ ห้า วิ อืม เงือกก็เงือกเลยนะ เจอมูฮูไปนะ เงือกบินได้งานนี้ <laughs> ต้องขอบอกว่าเป็นตัวแรงอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ควรเก็บสะสมไว้นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้น้องคุบวกสองนะ ผมว่าไม่เกินอีกสองวันนะ น้องคุบวกสามแน่เลย จะรีบปั่นผลึกนะครับ มาสุ่มต่อนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะฮะ ที่เข้ามารับชมและติดตามกันนะครับ สำหรับใครยังไม่ได้กดติดตามหรือกด subscribe นะครับ สามารถกดให้กับผมได้นะฮะ ที่ช่อง YouTube ช่องนี้นั่นเองนะฮะ จะได้ไม่พลาดข่าวสาร และจะได้มีคลิปต่อไปเรื่อยๆนะฮะ เป็นกำลังใจให้กับผมตลอดไปนะฮะ สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย